เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อ๋อ กูอยากได้ทรงผม
เฮ้ยเข้าเข้าห้องนี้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 ห้องสามห้องสามห้องสามมีคนห้องสามมีคนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แต่ว่า
ห้องนี้ห้องนี้ห้องอ้าวทำไมสิงโตเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวฉันเข้าไม่ได้ มีคนอยู่ในนั้นหนึ่งคน
ออกออกออกงั้นออกงั้นออก
ห้องนี้ไม่ได้เอ้ยตรงนี้มันพอดี
อ๋ออันนั้นมันสามผู้เล่นนี่หว่าเราต้องเข้าสี่ผู้เล่น
นี่นี่
เออเผื่อเผื่อเผื่อมีคนเข้าด้วย
ทำไมต้องให้เขาเข้ามาด้วยวะ
ช่วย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 โดนหลอกไอ้ยมันต้องมีคนเข้ามาอย่างนี้แหละนะ
เอ๊ะ
โดนแน่คนเข้ามา
เอ้ย
ทำไมเราหลอกหลอกเล่น หลอกเล่นทางบ้าน
ไม่ได้หลอกอันนี้คือเขาอยากเล่นกับเราคำเตือนเกมนี้มี
ไอ้เหี้ยกูจะเดินชนอะดิไอ้เหี้ย
จำแล้วเป็นไงจำแล้ว จำสแกร์จำแล้ว
จำแล้วจำแล้วจำแล้ว
ที่ประมาณยี่สิบโอคล็อก ตลกวะ ยี่สิบนาฬิกาของทุกคืนในโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกามีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ กลุ่มแก๊งเราเนี่ยต้องมาแก้ไขปัญหาความลึกลับที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็ เอ่อสัมผัสได้ว่ามีความอันตราย
ขอบคุณนะที่อ่านให้
อ่านให้หน่อยอ่านให้หน่อย
อืม ไม่เห็นมีไฟฉายให้เลยอ่ะ
Where are you ดูเหมือนว่าสถานสถานที่นี้เป็นที่ที่น่ากลัวนะ
โอ้โหไม่ต้องบอกก็น่า
ฉันต้องหา
ตรงนี้ find the manage
จะรู้แล้ว เรื่องนี้
ห้องผู้จัดการ
manage room
เราต้องหาห้องผู้จัดการ
ห้องจัดการ
ห้องเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร
อ๋อกูกูโดนเองอ่ะ
ดวง
อะไร นี่เพิ่ง
อ่ามีคนแบบ
ดวงตา
เริ่ม
มันพีคมาตรงนี้
อันน่ารัก
มันมีคนพีคตรงนี้มันกะจะเล็งหัวไอ้เลน่าอยู่เมื่อกี้
มันมันบังคับ มันบังคับมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยอะ
ครับนะ
อ่า
เค้กเค้กเค้กอย่าเพิ่งรอเพื่อนก่อนเป้า
เขารู้ เขารู้สถานที่ของฉัน
เค้ก
เฮ้ยมี
เค้กรอ
เขารู้
ไฟฉายไอ้สัตว์
รอเพื่อนก่อนเป้า
มันมีไฟฉายแต่มันเก็บไม่ได้
อุ้ยมันมันมี มันมีเนื้อเรื่องให้อ่านด้วยนะทุกคน
อ้าวเหรอไหนไปกับ
ตามพื้นอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีเสียงโน้ตเพลงด้วย
มันจะมีกระดาษอยู่อ่ะ
เอ้าทำไมมันบอกว่าเก็บเก็บไฟฉายไม่ได้อะ
ลอง มองมองดี
มึงต้องซื้อ Robux
ซื้อแล้วซื้อก่อนมาแล้ว
อ้าว
ๆแต่แกก็ใช้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เอ้าใช้อ้าวใช้อยู่เหรอ
มันก็ใช้
อันนี้คือ
อันนี้
ดูดิตัว
ใช้อยู่เหรอ
อะไรอะ ตืดรูม
อืม ตัวตองสว่างเวอร์
ไม่อยากเข้า
อะไรอะห้องห้องพักอะไรอะ เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้ทำไมเสียงมันใกล้กูปะเนี่ย
ตืดรูม ก็ตรงนี้เป็น
เฮ้ย
ไม่ ไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
เฮ้ยตัวอะไรข้างหลังอะเมื่อกี้
เหรอ
อะไรอะไร
นั่นดิ
อะไร
Teddy bear ไอสัตว์กูต้องหยิบ
นี่ปะ
โอ้ย
อันนี้ห้องออกกำลังกายพวกเธอ
จิม
สำรวจแล้วก็จำห้องไว้ด้วยนะฉันฉันแนะนำฉันว่าอาจจะได้ใช้สักวัน อะไร รองเท้าเพิ่มความเร็ว
Gym room
เออเขาเอาของ
อ๋อ
แล้ว speed กูเก็บไม่ได้อยู่ดีไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้เติมกูตั้ง
มาขายเนี่ยเขาเอาของมา นี่ไงห้องผู้จัดการเราเจอแล้วประตูล็อกอยู่
ประตู is locked หากุญแจ
หากุญแจ
There may
อาจจะมีกุญแจสักแห่ง
be somewhere
เอ่อ find the manager room the key
enter enter room อ๋อหากุญแจแล้วก็เข้าไปในห้องนั้น
แม่นแล้ว
งั้นก็มีห้องเดียวก็คือ gym room
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ห้องยิม ไอห้องยิมนี้มันเป็นห้องที่ผีอยู่นะไหมปกติแล้ว
ประตูยิม
ก็เอาอะไรมาพูดอาจ
อะไร
เหมือน
จะไม่มีก็ได้
วะพวก
เหมือนไอ The Mimic ไงเหมือน The Mimic
นี่ตอง
ไหนไหน ไหน
I'm from the high ground ไอ้เหี้ยด้านหลังมึงอะ
อ้าวขึ้นไปไงอะ
เดินไปด้านหลังดิ
เราเราเพื่อนไปหายไปไหนแล้ว เอ้ยนี่ไงเพื่อนอยู่นี่
เพื่อนออกไปด้านนอก
ทำไมจะ
อุ้ย
ทำไม ห้องออกกำลังกายถึงมีแต่สนามตะกร้อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะตะข่าย
อะไร ตาข่ายเตะบอล
เน็ต
เฮ้ย
เออเตะบอล
ไอ้ฟุตซอลดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วตามเพื่อนตามเพื่อนตาม
เออดิฟุตซอล
ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
โทน
อ้าวเข้าห้องพักได้แล้วทุกคน
โทนเป็นคนไม่มีความรู้แล้วหนึ่ง
อ๋อเนาะ
เข้าห้องพักได้แล้วอุ้ยเจอกุญแจว่ะเพื่อนเจอแจเพื่อนเจอแจ
นี่มี มีโน้ตอ่า This is not a school มันไม่ใช่โรงเรียน
นี่ไม่ใช่โรงเรียนโอเคตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป เพื่อนได้กุญแจละตามเพื่อนตามเพื่อน
เพื่อไปหามาจากไหนวะน่ะ
อ๋อ
เพื่อนเพิ่งเจอเมื่อกี้ไงอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเนื้อเรื่องที่ว่านี่ไม่ใช่โรงเรียน
Sorry ใช่ it's
อ๋อ
it's not a school
เฮ้ย
This is not
เว้ยโต๊ะโต๊ะไม่ใช่โต๊ะตู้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 ล้มตู้ล้มตู้ล้มตกใจตกใจ
ตกตู้ตกซอบตกตกให้เขากัด
ใจตก อะไรอะอะไรอะ
โนล่า ให้โดนพัดลมบาด
โดนจำแน่เลยช็อตเนี้ย
เอ่ออันนี้มันอาจ
หมายเหตุ
เฮ้ยมีดวงตา
ไม่สมควรได้รับมัน
มีดวงตา
แต่วะ
ไม่รู้เมื่อกี้อาจจะหลอนไปเองก็ได้นะ
โน้ตเมื่อกี้อ่านว่าอะไรอะติดต่อมาอ่านหน่อย อยู่ซื่อๆ You deserve it
คุณ สมควรได้รับมัน
อะไรฉันไม่ควรได้รับอะไร
คุณสมควรได้รับมัน
คืออะไรอ่ะ
คุณไอ้มันบอกว่าได้รับดิมันไม่ไม่มีคำว่าห้ามเนี่ย
คืออะไรอะ
อ๋อมันคือโต๊ะมันคือไอ้โน้ตเพื่อน อ้าวโปรดฟังกลับไป
เออ
Go back to the room
ที่ห้องที่คุณพบกุญแจเอ้าชิบหาย เค้กห้องไหนเจอกุญแจ
อ๋อ เกมเตือนและ
อ๋อ
ห้องไหนเจอกุญแจ ห้องพักปะ
ตามกูมาดิเออไอ้ห้องตืดรูมเนี่ย
เพื่อนแม่งออกแล้วนะล่าสุดอะ
เพื่อนบอกว่า
เพื่อนออกไปอืมเพื่อนเพื่อนไหนก็ไม่รู้อะ
นะ
เพื่อนเราบอกว่าไม่ไม่พร้อมที่จะเล่นกับเราแล้ว เราควรไปห้องไอ้นั่นไหมข้างหลังอะไอห้องที่เราควรไปไขกุญแจอะ
อ๋อใช่ใช่เราต้องไปหา ห้อง manage
ทางนี้ปะ
Manager เราต้องไปหาห้อง Manager
เมเจอร์
เฮ้ยทำไมเสียง อ๋อไม่ใช่
พี จี
มีกุญแจต่อเหรอวะ เป็นหาห้องคลาสบีตรงเริ่มต้นปะกลับไปต้องเริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้น ตรงตรงไปเอ้ยตุ๊กตาหิมะตกใจตกไปเลี้ยวซ้ายตกไปเลี้ยวซ้ายตกไปเลี้ยวซ้าย
ใช่ โอ้
แกมันกดวิ่งตัวไหนวะ
มันวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้าย
อันนี้จิม เอ่อ สุดทางเดินนั่นปะ
แค่ตรงเริ่มต้นเราอะสุดทางเดินอะ
อยากได้มุม อยากได้
อ๋อ
อยากได้มุมมองที่สามจังเลยมันจะได้ดูไม่น่ากลัว
ใช่ไหมอยากได้เหมือนกันนี่นี่นี่อันนี้ห้อง C ตรง
เอ่อ C D อ่า ตามกูมา กูรู้แล้วอยู่ไหน
เราต้องรีบปะถ้าถ้าไม่รีบนี่โดนปะ โดนปะวะ
ไม่รู้
อืม น่าจะไม่ แค่ดนตรีมันบิ้วเฉย
บิวกูเก่งไอ้โดนตี
อืม
เข้ามาแล้วนะครับ ห้องนี้มีอะไรอ่ะหากุญแจยิม
นี่ไงกุญแจยิมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
มาเก็บเอง
และเปิดประตูที่ห้องยิม Let's go Let's go man เฮ้ย
เอ่อ
ถ้าเขาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนแล้วที่นี่คืออะไร
ไม่คือแบบ ที่นี่คือห้องทดลองลับ
นี่ไงห้องออกกำลังกาย
Yeah
แล้วแล้วกุญแจอ๋อประตูยิมตรงนี้
ใช่ กูคิดว่าทำไมกูต้องโดนจำด้วยวะ
ไม่โดนอุ้ยทำไมมืด
กูมองไม่เห็นอ่ะ อ๋อ วาร์ป
คุณอยู่ในเขตปลอดภัยนะสัตว์ประหลาดจะทำร้ายคุณไม่ได้
นี่ไง เอส ซี พี สี่แปดหกเก้า
ฉันคิดว่ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในโรงเรียนนี้เราควรทำอย่างไร หนีดิ โหวตหนี
สำรวจ
โหวตหนี
นอนหนีก็ได้เพราะโหวตไม่ได้แล้วอ่ะ
โหวตหนี
มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วอะ
กูจะระเบิดโรงเรียนไอ้เหี้ย Explode
สำรวจทำเชี่ยอะไรล่ะ
เชื่อไหมถ้าปล่อยถ้ากด หนีมันก็ต้องสำรวจอยู่ดี
อืม
ไม่ใช่ถ้ากดหนีมันจะให้ออกทางประตูแล้วก็กลับไปเลย
จริงเหรอ
ใช่ไม่รู้
เฮ้ยตอง มานี่
อ้าว
อะไรเรียกกูทำไม
กูเจอหญิงสาว
เฮ้ยอุ้ยเจอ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 เค้กมันเป็นผีเพื่อน
อุ้ย
ของจริงเหรอ
มึงชวนเออใช่ใช่มันให้วิ่งเร็วขนาดเนี้ย
เออ
อ๋อเหี้ย
คนมั้งเพื่อน
แล้วเราก็ต้องหาของด้วยนะ ดูดูตามทางด้วย Find the door หาประตู
เร็วเร็วเร็วหนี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 มันตามอยู่นะมันตามอยู่นะ มันตามอยู่นะเฮ้ยทางนี้เอ้าเฮียติดติดวอ
อ้าวทางตันชิบหายแล้วกูตาย
มันติดวออ่ะ
หลุดละ
อ้าฉันทางตันจะ
ตอง
ไอ้เชี่ยเค้กคำสมิดา
ตาย อุ้ยเกมนี้ตายแล้วตายเลยนี่หว่า
ใช่
กูเจอประตูแล้วตอง
โอ้โหแล้วกูต้องเดินวนไงเพื่อน
Oh no the door is locked อ๋อไอ้สัส
โอ้ไม่ประตูล็อก โอ้ไม่
เราต้องหากุญแจ
โอ้ไม่ประตูล็อก
โอ้ fuck
โอ้ไม่ผีไล่กูเอาโอ้ไม่เจอทางตันโอ้ไม่
สู้นะ
โอ้กูโดน
อะไรอะหมายเหตุ
ยินดีด้วยเค้ก
เขาอยู่ที่นี่เหลือ
ไม่คือ
เหลือใครอะตอนเนี้ย
คือเจอเจอประตูเหรอมึงไง
เหลือต้อง
ถามจริง
มันบอกว่า respawn respawn
เฮ้ย ตายว่ะทางตัน
อ๋อมันจะ teleport เข้าไป
ออกได้ไหมกดกดออกได้ไหม
กดออกกดออก ทุกคนโหวตออกจากโรงเรียนนะคะ
โอเคโหวตออกหรือโหวตเอ้านี่ไงหาทางออก
อ่ะ อ่ะไอ้ด้านหลังนี่แน่ๆ
อ่ะ นี่ไม่ใช่ทางออก
ไม่ใช่
อ้าวชิบ
เอ้ยอย่าไปประตู
นี่ก็ไม่ใช่ทางออก
หาย อ้าว
ก็บอกแล้ว find the exit room ก็คือต้องหากุญแจไอ้เหี้ยอย่าไปทางนั้นมากัน
อะไรเหรอเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใครวิ่งเข้าไปก็โดน jump scare เลยนะ
อ่าถ้าตามกูมาจะเป็นประตูทางออกแต่มันจะล็อกนะ
โอเคโอเคเอ้า เค้ก
เอา
แล้วจะพามาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว
นี่ไงมันต้องปลดล็อก quest ก่อนไง
งั้นผีก็อยู่ข้างหน้าเราดิ
มันเข้ามาห้องนี้ไม่ได้ปะ
ผีไม่เข้ามามันจะจำ มันอันนั้นเกิน
แต่กูอยู่ห้องตันกูก็โดนผีหลอกนะ เฮ้ยทำไมมันตึกตึกเอ้ยหลัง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 เค้กวิ่ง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 หลังมาหลังมาหลังมา
กูยังวิ่งไม่ได้
โอ้ยฉันตายอีกแล้วมันเจอแต่ห้องตันอะ
มันตึกตึกตึกอ่ะอันนี้อะไรวะคุณอยู่ในเขตปลอดภัยอ้าวตรงเริ่มต้นนี่หว่าคุณอยู่ในเขตปลอดภัยเนี่ย
ต้องอย่ากลับมาทางนี้ถอยหลังเข้าเข้า safe เข้า safe เข้า
ตรงเค้กเค้กถอยหลังมานี่เค้กถอยหลังมานี่มันมันมันไม่เข้านี่มันไม่เข้านี่เขตปลอดภัย
safe เข้า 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 safe
เออผีผีกลัว safe zone เว้ยเกมเนี้ยผีกลัว safe zone ด้านขวา
ผีกด safe zone
เฮ้ยเค้กกลับมาก่อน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 เออมาดีมาดีเอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าเถอะ
รอก่อน
เออเลาะเลาะ
มันต้องอยู่ไอ้ซอยตรงกลางอ่ะ
และฉัน ฉันมักจะเป็นคนแรกที่ตายด้วยนะตอนนี้
ไม่เป็นไรนะสิงโต เราต้องวิ่งกลับ safe zone ไอ้กลับ safe zone กลับ safe zone ด่วน ด่วน เค้กเค้กกลับ safe zone ด่วนด่วนด่วน
กูทันเปล่าวะทันแหละ
ทัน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 
มันวิ่งเข้าเราเนี่ย
ทัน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  เค้กอันนี้
แล้วประเด็นคือตรงที่อยู่กุญแจแม่งก็อยู่ทางตรงเดียวกับมันอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เอา
ไอ้ซอยที่กูเข้าไปเมื่อกี้อ่ะมันต้องอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามีตรงทางเดียวที่ไปได้
งั้นแปลว่า เดี๋ยวกูเล่นกับมันให้มึงไปไหมล่ะ เค้กเค้กเดี๋ยวกูเล่นกับมันอยู่
ไอ้เชี่ย
safe zone ให้มึงวิ่งไปปะล่ะ เดี๋ยวเพิ่งตอนนี้รอก่อนตอนนี้รอก่อน
ได้
รอก่อนรอก่อน อ่ะเอามึงไปเลย อ้าวทำไมมันไม่เจอกูวะ
เหี้ย
เกิดการผลัดไม้กันเกิดขึ้นนะคะทุกคน
อ้าวทำไมมันไม่เจอกูวะเนี่ย
ว่ามาเจอกูเหี้ย เจอกูอยู่นี่
โอเควิ่งเลยวิ่งเลย
อ่ามึงตามต่อนะเดี๋ยวกู
อันนี้มันไล่กูละอันนี้มันไล่กูละ
โอเคกูส
อันนี้มันไล่กูละมึงวิ่งเลย
กูปัดออกเลยนะ
เอาผี warp ไอ้เหี้ยผี
เชื่อ
warp ได้ เค้กผี warp นะ
แม่งมา warp ตรงไอ้นั่นอะ ลองเล่นกับแม่งดิเดี๋ยวกูจะฝ่าเข้าไปละ
มันอยู่หลังมึงอ่ะกูเล่นกับมันไม่ได้ดิมันตามมึงส่วน มันหยุดแล้วอ่ะมันหยุดแล้วไม่รู้มันจะ warp อีกไหม
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์เอ้ย เข้าผิดซอยสัตว์ทางตัน แสดงว่ามันเป็นซอยที่มึงเข้าไปตรงทางตันแรกอะ
ใช่หรอแต่ซอยนั้นไม่มีอะไรเลยนะ
น่าจะอยู่ตรงนั้นเออ ตอนนั้นยังไม่เจอประตูไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอเค
มันจะอยู่ตรงเบาะสีแดงเว้ยอยู่ในซอกทางขวา
นั่นไงว่าแล้วเชียว
เป็นเบาะสีแดงอยู่ซอกทางขวา
ไอ้ซอยที่มึงเข้าไปอะ
ขวาตรงอ่ะ ไอ้โอ้โหโดนว่ะ เฮ้ยแต่แต่รู้รู้
เป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นยาก
รู้ทางแล้วรู้ทางแล้ว รอบนี้ผ่านชัวร์รู้ทางแล้ว เอาล่ะฉันคิดว่า มีสัตว์ป่าอยู่ฮะสัตว์ป่าเหรอวะ
ประหลาด
เราควรทำอย่างไรหนี
แน่นอนเราคนหนี
หนี ไอ้เค้กจะสำรวจทำไมเนี่ย
ฮะ
ไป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  ทุกคนจำไว้นะว่าตรงนี้คือ safe zone ถ้าโดนเมื่อไหร่ก็คือวิ่งกลับมาตรงนี้นะ เอ๊ะทำไม
กูเจอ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 เดี๋ยวกูเปิดประตูก่อนเลย
เค้กวิ่งกลับมาเค้กวิ่งกลับมาเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยว
มามาตรงหน้าตรงหน้าประตูทางออกมันมันไม่ตามมันไม่ตาม
อ่าใช่อ่ะ
อืม
โอเคมันตามกูแล้วอาริกาโตโกไซมัส โอเคโอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปมันตามกูมาอยู่วิ่งไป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 ทางออก
เฮ้ย
อ่ะหากุญแจทีเนี้ยหากุญแจห้องตามทางขวาสิงโตห้องตามทางขวา
ฮะฉันก็อยู่หลังหล่อนเนี่ย
อ้าวเหรอนึกว่าวิ่งเนี่ยทางที่ทางที่ผีไปอ่ะ
He is here
ห้องแดงจำได้ ทางขวาออกขวาออกขวาสิงโตออกขวาขวาขวานี่ขวานี่ขวาเออเค้กเค้กไปเค้กไปถูกแล้วถูกแล้วตรงนั้นแหละถูกแล้ว
ห้องแดง
มาผีตามฉันมาแล้ว
ก็เฮียแล้ว
เอ้าไม่มีหรอ
ออกไงอะ มีมีมี
ไม่ไม่แต่แต่ผีมันอยู่สปาวไง
เฮ้ยมันเดินไปทางเค้กอะ
อ่าล่อให้ก่อนได้ปะ
ล่อล่อล่ออยู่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  ล่ออยู่เค้กเค้กออกมาเร็วออกมาเร็วล่ออยู่ล่ออยู่
โอเค ได้แล้วได้แล้วแล้วมามาทางออกเลยมาทางออก
มันมันไปอีกทางนึงมันไปอีกมันไม่ไม่ไปทางออกมันไปทางออกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวนกลับมา spawn เจอ spawn ก่อนกลับมา spawn ก่อนกลับมา spawn ก่อน
เปิดห้องแล้วเนี่ย
เอาเจอ
มันไม่เข้ามาตรงนี้เออ
เฮ้ยโอเค
วับวับวับ
ถือ
เออเอ้ยเอ้ย
ถือว่าเราทำงานร่วมกันเป็นทีมดี อันเนี้ยถือว่าเรา
นี่
โอเค
ทำทำงาน
find the key to open the door
ร่วมกันดี โอ้พระเจ้าช่วยอะไรวะหวังว่าจะเป็นประตูทางออกอ้าว Open the locker และหากุญแจนะอันเนี้ย
อืมกูว่าล็อกเกอร์ต้องมีอะไรแน่เลย
มันต้องตูมสักอันหนึ่งอะ
เปิดยังไงอ่ะ
เจอละ
เออเออเปิดยังไงอะเค้ก
กดคลิกดิ
อ๋อมีก็กดอี
อ๋อไอ้ยจะ
โอ้
ตั้งนาน
เปิดเฮ้ยว่าซัมบานังกา
ว้าว
อืมแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เป็นภาษาเทพ
อ่าต้อง store store the puzzle and escape the school
แก้ puzzle เหรอ
puzzle puzzle ยังไงวะ
คิดว่าตู้ตู้ที่อยู่รอบๆนี้เปิดได้ไหม
ได้
สอง
แล้วคิดว่าจะมีอะไรโผล่มาไหม
มี
งั้นก็เราก็ไม่ต้องเปิดโอเค แก้ puzzle เนี่ยวะ ทำไงวะ puzzle นี้
โอ้ยหมุน
อ๋อหมุนไม้ปะหมุนให้มันเชื่อม
นี่ไง
โอเคหมุนให้มันเชื่อมกันนะครับทุกคน
อ่า
โอเคโอเคสวย มันจะมีโรงไหนมันจะมีโรงเรียนไหนที่มีปริศนาอย่างนี้ไหมเนี่ย
ถ่ายลุยตองคือบังเวอร์
ไม่มีกุญแจว่ะด้านขวา
เหี้ย นี่มันบล็อก brick stone ของ Minecraft ไอ้เหี้ย สี่เหลี่ยมดีมากเลย
เดี๋ยวทำไมแผนไปข้างหลัง
ก็เปิดประตูข้างหลังไง
ก็บอกไงว่าประตูอยู่เนี่ย
อ๋อ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
กูไม่อยากเปิดประตูนี้ กูอยากเปิดประตูด้านหลังอะ
เออลองไหม ไหนวะเค้กประตูด้านหลังไหนวะ
ฮะ นี่ไง มันมีด้านหลังอยู่
แต่มันคือทางที่เรามาไม่ใช่ประตูด้านหลัง
ไม่รู้ กูเปิดดูก่อนแล้วกัน
มันคือทางที่เรามา
ใช่
มาไม่ได้
นี่ไงผู้พัฒนาแมปเขาเขียนโค้ดด้วยประตูนี้ต้องแก้ตรงนั้นเท่านั้น กูบอกให้แพนไปตรงนี้ก็คือเปิดตรงนี้เข้าใจไหมนี่ผู้พัฒนาบอก
กูไม่อยากเปิดตรงนั้นน่ะ ประตูอื่นวะ
ยินดีด้วยจบลง ฮะ
อ่ะจบแล้ว
ฮะ
Good ending ไงก็คือไม่หาต่อไง
เอาได้
อ่าเดี๋ยวงั้นเราไปสำรวจต่อต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
อ่าสำรวจต่อ
มันจบงงไปอันนี้จบงงไปขอใหม่ขอใหม่ขอแบบสำรวจต่อ
ก็ ก็หนีออกได้แล้วไงมันดูง่ายมากอ่ะ
ฉันคิดว่า เอกภพอยากจะสำรวจนะ
ทำไม ทำไมกู
ก็มึงบอกว่ามึงอยากสำรวจอะ รอบที่แล้วเราหนีออกแล้วเราหนีได้แล้วไง
อี เอ็กซ์ พี หลอด
อ๋อเหลือเค้กเค้กมาอย่าง
กดแล้ว
โอเค เหมือนเดิม เดินหาผีก่อน
ไม่เจอผี กูเปิดห้องเลยแล้วกัน
เฮ้ยเจอเจอเจออยู่กับกูอยู่กับกู เอาผีผีบั๊กอะผีบั๊กติดกุญแจเอ้ยติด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 กำแพงอะ
เหรอ
เออผีบั๊กติดกำแพงอยู่อยู่หน้าห้องห้องทางตรงอะ
อ่ะ มันจะยืนรอตรงนี้นะเผื่อมันมา
ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหม
เขตนี้เขตเขตปลอดภัยวะเค้ก
ต้องก็มีธุระ
ตองเธอไปไหนอะเธอ
อยู่อยู่กับเอกภพ
เหมือนกัน เขาว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนาน
เฮ้ยมันทำเขตปลอดภัยเยอะอยู่อะเนี่ย
เยอะเยอะมันมีแค่ตรงทางสี่เหลี่ยมอะที่ไม่ใช่ปลอดภัย
เออ มีแค่ไม่กี่ตรงเองที่เป็นเขตที่แบบ ผีเดินไปได้
ต้องบอกว่าโซนโซนเดียวเลยอะผีเดินได้แค่โซนเดียว
ใช่ใช่ใช่
คำว่าแป๊บหนึ่ง
มันเลยวนอยู่แค่ที่เดิมไง
นานอันนี้แรนดอมว่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ก็หยิบดิทำไมไม่หยิบวะ
ไม่หยิบเฮ้ย
อ้าวบอกว่ากูตาย
ไม่ไม่ ทำไม
Oh no the monster is here
เฮ้ยรอบนี้เปลี่ยนว่ะ
Monster ฮ่าฮ่า you won't believe the school
คุณจะไม่ได้ออกไปจากโรงเรียนนี้
die
แต่คุณรู้ได้อย่างไรว่าเราคิดอะไรอยู่
but how did you know อย่างไรก็ตาม
เสมอ
Anyway มันยังไงก็ตามก็ได้
คุณ
You die bad ending ว้าว
แต่ละคน
อ้าว
อ่ะจบแล้ว
อ้าว
เอ้า เอ้า
จบแล้ว มันจบแล้วไง
เดี๋ยว
มันจบมันจบแล้วอนาคิด
เดี๋ยว
แล้ว
จบแล้วไง
เอ้า
จบแล้วไงงงอะไรเธองงอะไรอ่ะตองก็จบแล้วไงเธอจะมาอะไรอาวรณ์อะไรอีกจบแล้วจบแล้ว
ทำไมมันง่ายกว่าที่คิดวะเนี่ย คิดมันควรมันควรน่ากลัวกว่านี้ ฮัลโหล ฮัลโหล test test คุณที่กำลังดูอยู่น่ะ ดูจนจบแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะ